สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมข้าวของเรานะคะ ข้าวของเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ หางใสแล้วนะคะ หางเขาใสแล้ว <laughs> ตะเวนยามมือแลงนะคะ นกเสียงนกเสียง ไอ้นี่กำลังจะกลับเขาลังนะคะ นกเล็กนกน้อย ท่าแสงแดด ป่าผักของเราค่ะ เรามาป่าถั่ว ของเรามาดูข้าวด้วยนะคะ เก็บถั่วแล้วเราก็มา อ่าทำผักแล้วเราก็มาป่า ผักมาให้น้ำนะคะ มาให้น้ำป่าถั่ว พาเพื่อนๆแวะชม ข้าวบอกกี่มือก็จะได้เกี่ยวแล้วนะคะ คำโบราณเพิ่นว่า ข้าวแก่จากเหนือลงใต้ <laughs> ส่วนผลไม้ สุกจากใต้ขึ้นเหนือ <laughs> คำโบราณเพิ่นว่าไว้เนาะค่ะ แม่กุหลาบก็จำมา <laughs> จำเอามาเว้า <laughs> จำเอามาเว้าให้เพื่อนๆฟัง รวงข้าวของเราสวยๆ ล่มไปเยอะเลยเนาะค่ะ ลมโยกมา พอลมโยกมาข้าวเราก็ล้ม <laughs> ลมหนาวมา อากาศก็เริ่มเย็นนิดหน่อยนะคะ ชมนาข้าวบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เรามาชม นาข้าวค่ะ กำลังจะได้เกี่ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินข้าวใหม่หอมๆแล้วนะคะ หอมกลิ่นข้าวใหม่หอมเอ่ยหอมกลิ่นข้าวใหม่อ๋อ ดอกสโหน่ของเรา มีบานแล้วได้แล้วค่ะ อาหารเย็นของเรา เดี๋ยวเรามาเก็บดอกสโหน่กันค่ะ โอ้โหสูงมากเลย มือเดียว <laughs> เราทำงานมือเดียวอีกแล้ว <laughs> เก็บดอกสโหน่กันด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยนะคะ เราใช้มือเดียว อ๋อได้ดอกสโหน่ไปทอดไข่แล้วนะคะ นี่ค่ะ อยู่บนต้น อยู่บนต้น ขออนุญาตเก็บสักแป๊บก่อนนะคะ นะคะ อ๋อจะมืดหรือเปล่าเนี่ย แสงตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บดอกสโหน่สักสักแป๊บนะคะเพื่อนๆ มีแต่ต้นสูงๆเลยค่ะ ต้นต่ำๆบ่มีละ <laughs> บ่มีต้นต่ำเลยเนาะค่ะ ดอกสโหน สีเหลืองสวยๆ แต่จะสวยให้ไหม เพราะตะวันมันจะมืดแล้ว <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆเลยเนาะค่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะเนาะ นี่ค่ะ เราเก็บได้หน่อยนึงแล้วนะคะบ่มีอุปกรณ์มาใส่เพราะว่า แม่กุหลาบบ่ได้ตั้งท่าว่าจะมา <laughs> เก็บดอกสโหนนะคะ บ่ได้มองดูว่าดอกสโหนของเรามีดอกแล้ว นี่เป็นดอกสโหนใหญ่นะคะ เป็นดอกสโหนดอกใหญ่บ่คือดอกเล็กที่เราไปเก็บรอบก่อนนะคะเนาะ อ่า เดี๋ยวแม่กุหลาบขอเก็บ ให้แล้วหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันใหม่นะคะเนาะ ขออนุญาตไปเก็บสักแป๊บนึงค่ะ เพราะว่ามือเดียว <laughs> เราใช้กล้องบ่ได้เนาะค่ะ <laughs> ต้นเขาสูง สูงมากเลย เก็บหมดแล้วนะคะ เราก็ได้พอไปทำกับข้าวเย็นนี้แล้วนะคะ สำหรับดอกสโหนของเรา ขออนุญาตวางไว้กับพื้นก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่า อ่า แม่กุหลาบบ่ได้มี อะไรมาใส่เลยเนาะค่ะ เพราะว่าเราเดินมาดูข้าว ก็มาเจอดอกสโหนก็แวะเก็บดอกสโหนอีก ได้อาหารเย็น อีกตามเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ข้าวกันต่อสักแป๊บนึงนะคะ แล้วเราค่อยมา เอาไปด้วยได้ไหมเนี่ย ถ้าหากว่ามีเยอะๆ สามารถทำกินได้หลายอย่างเลยเนาะค่ะ สำหรับดอกสโหน เรา จะเอาไปทำขนมกินก็ได้นะคะ จะเอาไปแกงส้มก็ดีนะคะ ยังเหลือติดต้นนี้หน่อยนึง เดี๋ยวขอเก็บสักหน่อยก่อน อืม เรานึกว่า เขาจะฟันทิ้งไปหมดแล้วนะคะ สีสวยมาก เป็นสีที่สวยมาก สีของดอกสโหนสีเหลืองสวยเลยค่ะ อืม อาหารพื้นบ้านของเรานะคะ อาหารพื้นบ้านของเรา มีคุณประโยชน์ด้วย ต่อร่างกายต่อสุขภาพของเรานะคะ บ่มีสารพิษใดๆเจือปนแน่นอน <laughs> เพราะว่าเขาเกิดตามธรรมชาติเนาะค่ะ เราหากินพืชที่เกิดตามธรรมชาติ ผักต่างๆได้เป็นการดีเลยเนาะค่ะ เพราะว่าจะดีกับสุขภาพของเรามาก แกงส้มก็แซ่บ <laughs> ทอดใส่ไข่ก็แซ่บ เอาไปนึ่ง กินอะไรล่ะ ไปนึ่งใส่ปลาก็แซ่บนะคะเนาะ หรือจะเอาไปทำ เอ่อ พวกเอาไปผัดน้ำมันหอยอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเนาะค่ะ ทำขนมหวานก็ได้เนาะค่ะ เรามาชมข้าวกันด้วยค่ะ อ่า นี่ค่ะ ล่มไปซะเยอะเลยเนาะค่ะ หอมกลิ่นข้าวมาก <laughs> บ่กี่วันก็จะได้เกี่ยวแล้วล่ะเนาะค่ะ บ่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าฟังข่าวว่าพายุฝนก็มาอีกเนาะค่ะเนาะ ดินยังบ่แห้งเลย สงสัยได้เกี่ยวข้าวเป็นขี้ตมอีกแล้วนะคะ ถ้าหางใสแล้วเร็วมากเนาะข้าวอะเนาะค่ะ เขาจะเพาะเกี่ยวได้เร็วมากเลย ดูรวงเขาสวยๆ อ๋อ เราก็บุกเข้าไปบ่ได้นะคะ ข้าวปีนี้สวยค่ะ รวงดี ลม ลมหนาวมา เมื่อไม่กี่วันนี้ ก็ล่มไปหลายที่เลยเนาะค่ะ เราเห็นข้าวในนาแล้วเราอุ่นใจ <laughs> หอมด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวมะลินะคะ หอมมาก เป็นข้าวมะลิ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมข้าวอีกรอบนะคะ ข้าวของเราหางใสแล้ว บ่กี่วันก็จะได้เกี่ยวแล้วนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าวันนี้ ฟ้าครึ้มๆ บ่รู้ว่าฝนพายุเข้ามาหรือเปล่านะคะ ยังบ่ได้ดูข่าว <laughs> ก็จะมีรวงที่หนอนกินบ้างนะคะ หนอนกินอะไรล่ะ หนอนรวงข้าว อะไรขอข้าวอะไรก็ไม่รู้แม่ก็เราก็จำไม่ได้นะคะ เว้าบ่ถูก <laughs> เราก็เว้าบ่ถูกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ได้มาชมทั้งข้าว ทั้งดอกโสนของเรานะคะ บอกลูกชายไว้อยู่ว่า อย่าไปฟันทิ้งหมดนะไว้กินด้วย ดอกสโหน่นะคะ เพราะว่ามันอยู่ตรงที่เขาทำผัก ก็นึกว่าเขา เอาทิ้งหมดแล้ว <laughs> เราก็ทำแต่งานบ่ได้เหลียวเบิ่งนะคะ เพราะว่ามันอยู่คนละมุมกัน นี่ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ วันนี้เราได้สองอย่างเลยค่ะ ทั้ง ดอกสโหน่ทั้งรวงข้าว ดอกสโหน่สีสันสวยงามเลยค่ะ เหลืองสวยเลย สวยมาก ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามา เป็นกำลังแรงใจทุกๆท่านเลยเนาะค่ะ ขอขอบคุณมาก <laughs> เราก็อยากจะอวดสีสันของดอกสโหน่นะคะ เพราะว่าสีเขาสวยจริงๆเลยเนาะค่ะ เรากินความสวยงามของดอกสโหน่วันนี้ <laughs> ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะ รบกวนเวลาเพื่อนๆมากแล้วเนาะค่ะ ขอขอบคุณมากๆ ทุกๆท่านทุกๆกำลังแรงใจค่ะ สวัสดีค่ะ